นี่ก็เป็นเวลาเช้าของ อ่า โรงแรมนะคะ ในโรง ในห้องก็จะมีการจัดพวกกาแฟพวกอะไรไว้ให้เราพร้อมเลย และนี่ก็เราก็พวกเราก็ลงมาที่ห้องอาหารของ อ่า โรงแรม อ่า ตอนเช้าทางโรงแรมก็จะจัดอาหารหลากหลายให้เรามีทั้งกาแฟน้ำส้มเครื่องดื่มอะไรหลายๆอย่าง อ่า พวกที่มาพักที่โรงแรมทุกคนนะก็จะมีสิทธิ์มา อ่า ทานอาหารมื้อเช้าของโรงแรมนี้ แขกที่มาพัก อ่า โรงแรมก็จะมีสิทธิ์ที่จะมาทานอาหารมื้อเช้านี้นะ ตั้งแต่หก อ่า หกนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาช่วงเช้า อาหารก็จะมีทั้ง อ่า อาหารคนต่างชาติก็สามารถที่จะ อ่า มาทานอาหารนี้ได้ ก็จะมี อ่า หมายเลขเขียนไว้นี่ก็จะมีพวกแฮม มี อ่า ไส้กรอก แล้วก็จะมีไข่ดาว แล้วก็จะมีไข่ต้มด้วย แต่ยอไม่ได้ถ่ายนะ จะมีไข่ต้ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า กะเพราหมู แล้วก็จะมี อ่า แกงเขียวหวานไก่ ก็อร่อย ยาออก็ชิมแกงเขียวหวานไก่ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ แล้วก็จะมีผัดบรอกโคลี ผัดผัก ผัดผักรวม อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดกุนเชียง แล้วก็เป็นข้าวขาว ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบฝ่ายทางนี้ก็จะเป็นที่ปรุงแล้วแต่ว่าเราจะสั่งเอาอะไร พวกประเภทไข่ แล้วก็จะมีแฮม มีหอมแดง หอมขาว มี มีแฮมเต๋า เป็นอะไรต่ออะไรหลากหลาย แล้วแต่ว่าเราจะสั่งพนักงานเขาก็จะทำให้ พนักงานของโรงแรมทำให้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ต้มจืดนะ เห็ดใส่หัวผักกาด อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม นี่เป็นเครื่องเคียงของข้าวต้ม ก็จะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้าวต้มก็จะมีถ้วยนะ ข้าวต้มหมู อันนี้ก็ อ่า โซนตรงกาแฟก็จะมีกาแฟแล้วแต่ ก็อร่อยด้วยกาแฟยาออกิน อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม เป็นน้ำส้ม น้ำ อ่า ช็อกโกแลต หรือว่าน้ำอะไรหลากหลาย นี่ก็เป็นขนมปัง ขนมปัง แล้วก็จะมีพวก อ่า อ่า ครีม พวกอะไรต่างๆ นะ ซอส แล้วก็มีแยมด้วย มีแยม มีทั้งแยม อ่า หลาย หลายอย่าง แล้วก็นี่พวกขนมปัง หรือพวกเค้ก พวกอะไรหลายแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอา ก็มีช้อน มีอะไรต่ออะไรต่างๆ นี่ก็เป็นแผนกที่ว่าสลัด อันนี้สลัด ก็พวกสลัดก็หลากหลายเลยนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่ออะไร ก็มีน้ำสลัดหลายๆอย่างด้วย พอมีผลไม้ อืม นี่ก็เป็นพวกโต๊ะอาหารนี่ก็หลาน
เบิ้ลเหรอคะ เอาจ้ะเอาน้ำจ้ะ
มี อ่า โต๊ะ มีรับรองแขกได้ ประมาณ ห้าสิบ คนได้นะ ไม่เกินนะ เราจัดเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทีนี้โต๊ะพวกเราก็แค่นี้
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
ใครอยากทานอะไรก็มาทาน
อร่อยมาก
ฮะ ของคุณลุง
ข้าวผัดกุนเชียงไข่ดาว
อ๋อ เอาแล้วทำไมของยายละออมีนิดเดียว
รักษาหุ่น
พวกเราก็กินกันอิ่มหนำสำราญกินกันแล้วก็นั่งเขาไม่มีการว่าเออจะต้องกินเวลานั้นเท่านี้เท่านั้นหรือจะออกเวลาไหนก็แล้วแต่ให้ติมแล้วก็จะมีพนักงานคอยมาเก็บจานอยู่ตลอดจานที่เราเอ่อกินแล้ว ก็กินกันจนทั้งกาแฟทั้งอะไรทุกอย่างยายออก็จะกินแกงเขียวหวานและไข่ดาว ยายออยากอยากกินแล้วก็อร่อยรสชาตินี่อร่อยจริงๆยอมรับเลยนะ ก็เป็นเช้าวันแรกนะของของโรงแรม หลังจากนั้นเราก็ไปเดินดูด้านหลังจะมีสระว่ายน้ำ หลังจากเรากินแล้วก็ออกกำลังนิดหน่อยเดินไปดูสระว่ายน้ำด้านหลังของโรงแรม ในตู้ที่ในห้องก็จะมีเครื่องอ่าชุดนอนชุดเอ้ยไม่ใช่ชุดนอน ชุดอาบน้ำหรือชุดอะไรต่างๆนะทางโรงแรมก็จะจัดไว้ให้แล้วก็มีรองเท้าแต่พวกเราก็ไม่ได้ใช้ตรงสิทธิ์ตรงที่ตรงนั้นเพราะว่าไม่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 ชอบอาบน้ำอยู่แล้วของโรงแรมอะนะ เอาเวลาที่พวกเราจะอาบน้ำไปช้อปปิ้งหรือไปหาซื้ออาหารกินดีกว่า นี่ก็เป็นวันอาหารเช้าของวันที่สอง วันนี้ยายออจะจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องอาหารเช้า นี่เป็นวันที่สองเนี่ยพวกเราก็ลงไปกินกันเหมือนเดิม นี่ก็เป็นลุงนาวานะ มายายออก็เปิดดูอาหาร เอามีข้าวอะไรนี้ แล้วก็มีข้าวผัด
ขาวแล้วก็
มีข้าวผัดด้วยนะ แล้วก็มีข้าวขาวนะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ อันนี้ก็เป็นพะแนง แล้วก็เป็นสปาเกตตี้นะ พะแนงหมู
ตีแล้วก็น่าจะเป็น
แล้วก็สปาเกตตี้
พะแนงหมู
พะแนงอร่อย ยายออชิมแล้ว
ไก่ผัดซอสพริกไก่ไก่ผัดซอสพริกไทยดำแล้วก็
อันนี้ก็เป็นอ่าผัด ผัดขิงหมู ก็อร่อย แล้วก็เป็น อ่า กะหล่ำผัดน้ำปลา แล้วก็เป็นแฮม เป็น อ่า ไส้กรอก อันนี้ก็เป็นไข่ดาว แล้วก็จะมีไข่ต้ม อาหารก็เหมือนจากวันแรกนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาหารอาจจะแตกต่างกันไป ไม่ซ้ำกัน วันนี้เมื่อวานเป็นข้าวต้มธรรม อ่า ข้าวต้มหมู วันนี้ก็ อันนี้เป็น อ่า ต้มจืดเยื่อไผ่ นะ ต้มจืดเยื่อไผ่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า วันนี้จะ อ่า เป็นข้าวต้มแล้ว ไอ้ข้าวต้มที่ว่ากินมีเครื่องอะ ข้าวต้มพุ้ยอะ เมื่อวานข้าวต้มหมู มันก็จะมีเครื่องเคียงมีหมู คั่วหมู แล้วก็มีผัดผักกาดใส่ไข่นะ แล้วก็มีไก่ อันนี้เป็นกุนเชียง ยำกุนเชียง แล้วก็อันนี้ก็เป็นไก่ไร้กระดูกนะ ก็มีน้ำจิ้มพร้อมว่าเราจะเอาอะไร ส่วนโซนอื่นก็เหมือนเดิม อย่างเหมือนอย่างที่ยายอบอกไปเมื่อวานนี้แล้ว ว่าเช้าหวานก็จะเหมือนเดิม ก็มีกาแฟมีอะไรต่างๆนะ ยายอก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามคลิปยายอ อ่า แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ยายอด้วย ยายอจะได้มีคลิปนำมาเสนอ อ่า สิ่งต่างๆที่ยายอไปสัมผัสมา ซึ่งทุกคนบางคนอาจจะไม่เคยไป แล้วก็อาจจะ อ่า คิดวางแผนที่จะไป อ่า ค่าโรงแรมก็ไม่แพง แล้วก็บริการดี การเที่ยวการอะไรเนี่ย ก็ยายอก็ฝากขอบคุณทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ แล้วเจอกัน อ่า คลิปต่อไปนะคะ ในการที่ยายอไปเที่ยวแต่ละวัน หลังจากที่เราทานอาหารแล้วเราก็ อ่า จะมีรถมารับไปเที่ยว สองวันเลยเนี่ยกดติดตาม อ่า ยายอคลิปต่อไปนะคะ ในการเที่ยวยายอไปเที่ยวหลายที่ สองวัน การมาเที่ยวครั้งนี้ก็คือ อ่า สองคืนกับ สามวันนะคะ ขอความขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอรีวิวเรื่องอาหาร